สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยค่ะ นางสุรีรัตน์ กนาพันธ์รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ณ วัดบัวขวัญพระอารามหลวง สำนักการศึกษาจัดโครงการพัฒนาส่งเสริมศักยภาพและสมรรถนะเด็กประถมวัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อการพัฒนาพหุปัญญาเด็กปฐมวัยด้วยหนังสือนิทาน เพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะเด็กปฐมวัยด้วยการอ่าน ในด้านภาษา จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ กระบวนการเรียนรู้ สมาธิ วินัย และนิสัยรักการอ่าน และเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้ดูแลเด็กและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะเด็กปฐมวัยด้วยการอ่าน โดยมีนายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง นายมาชัยไพศาลธนสมบัติปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรี เป็นประธานมอบเกียรติบัตรและกล่าวปิดโครงการฝึกทักษะกีฬาขั้นพื้นฐาน กีฬาฟุตบอล ให้กับเยาวชนที่ผ่านการอบรม โดยมีหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ณ สนามกีฬาศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติเทศบาลนครนนทบุรี นายสราวุธธรรมแสง รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีถวายราชสดุดี ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธี เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง เทศบาลนครนนทบุรีดำเนินการอบรมเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยต่างๆ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ ขั้นตอนวิธีการดำเนินการเลือกตั้ง ให้เป็นไปด้วยความถูกต้องเรียบร้อย พร้อมปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักช่างดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดใหม่ บริเวณซอยพิบูลสงคราม เก้า และซอยพิบูลสงคราม สิบเอ็ด เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจร และทั้งหมดนี้ค่ะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ